หมดก่อนนะ
มันจะพุ่งเลยไหม
พุ่งเลย ไม่มีที่สองเป็นลม
ที
กั้นหายใจได้
นั่น มันดันออกมาแล้ว ฮะ น้ำมันดันออกมาว่ะ
เออ นั่นแหละ มันอยู่ในนั้นแหละ
มันดันขึ้นมาแล้วก็ลงไปคืน
มันอยู่ในนี้น่ะ
ฮะ
มันต้องมีจัก 2 แกลลอนนะ ให้มันท่วมรูตรงนี้ไว้นะ ลูกโป่งมาคว่ำ
បាទ មើល ចាំមើលវានឹងចេញឬមិនចេញ ទេវាក្រភឿមក្រភឿមណែទឹក
น้ำกำลังช้า เต็มรูแน่
มันดันมาแล้วอ่ะ ปื๊ด
ดันเดี๋ยว น้ำมันยุบยับยุบยับยุบยับอยู่นั่นแหละ ถ้ามันอยู่ในนั้น
เออ
บอกไปเรื่อยเนี่ย น้ำท่วมจมูกเคยอยู่ได้ <laughs> ยำสีเลย
นี่ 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 ตัวเบ้อเร่อเลยนี่ ตายแล้ว นี่ ตายแล้ว นี่ นี่ ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ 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 ได้แล้ว เร็ว มาจับเร็ว นี่ จับเร็ว
เคยอยู่ มันเคยอยู่
นี่ นี่
เออ เคยอยู่